มื้อนี้นิชากับพามา เลาะทงไฮทงหน้าอีกคือเก่านะคะ เห็นบ่คะตรงนั้น คลองน้ำนะคะ เป็นคลองน้ำอีสานเขียวนะคะครั้งหนึ่งเขาเคยมาเอาป้าแล้วก็สูบน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะพอน้ำใหม่ขึ้นมาปรากฏว่าน้ำใสแล้วก็เป็นสีเขียวแห้งค่ะเบิ่งนะคะ เห็นบ่คะมองลงไปมันสิออกเขียวๆบ่แม่นคุณนะคะ นี่ค่ะน้ำที่ขึ้นมาใหม่บริเวณข้างหลังนะคะ เป็นสีเขียว แล้วก็ต้นที่เห็นคือต้นใบตองสาดนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะในช่วงนี้แต่แถวหน้าของนิชานี่ยังมีหลายนะคะ อยู่บ้างนะคะนี่ค่ะใบตองสาดนะคะ ให้เบิ่งนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีคลองน้ำนะคะ เบิ่งนะคะนี่ค่ะ ให้เบิ่งนะคะนอนเนี่ยค่ะช่วงนี้หลายมือมันนี้เริ่มห่อนแล้วค่ะจากหนาวๆกับมาเป็นห่อนๆนะคะกับพยายามดูแลสุขภาพกันนะคะกับพามาเลาะจงรอทาให้เย็นกายสบายใจขึ้นมานี่ค่ะ เอาผ้า ใบตองสาดนะคะ นี่ค่ะ สมัยตะกี้เขาจะเห็นกันเฮาอยู่ไฮอยู่หน้า หรืออยู่ทงอยู่ทาเขาสิเห็นนะคะนี่ก็บ่ค่อยเห็นละค่ะบรรยากาศแบบนี้นะคะข้างล่างนั้นเป็นข้ออีสานเขียวนะคะน้ำใสงามทีเดียวนะคะเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เกิดนะคะเบิ่งดีๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยนี่หลายอะค่ะ นี่ค่ะ เกิดเองนะคะบ่ได้ปลูกนะคะ เนี่ยมันไปเบิ่งข้างล่างเห็นหรือยังบ่คะที่มันเป็นจุ่มๆออกสีน้ำตาลแดงๆที่อยู่ใน ข้อนะคะ อันนั้นเป็นเหยาะนะคะเหยาะบ้าน บ้านทั้งอีสานทั้งบ้านนิชาเขาอื่นว่าเหยาะนะคะ อื่นว่าเหยาะเอาไว้ใส่ยามที่เฮามีหนองมีน้ำมีหยังแล้วเฮาก็เอาไปโยนลงไปมีใหม่มีหยังเฮาก็โยนลงไป เพื่อให้ป้ามาซุ่มนะคะ หลังจากที่น้ำลดหรือบกนะคะ ป้าก็สิมาร่วมกันอยู่หม่องนี้เพราะมันเป็นซุ่มเป็นหุ่ม